สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัย สุวรรณกิจนะครับ ตำแหน่งครูพศสามครับผม สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษครับผม ที่โรงเรียนแท่นศิลาทิพย์ศึกษา มาบรรจุ รับราชการ ที่นี่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับผม ซึ่ง ขอบอกสักนิดหนึ่งว่ามาบรรจุที่นี่เป็นคนแรกของโรงเรียนครับผม รวมอายุราชการได้ สามสิบเอ็ด ปีครับ คติประจำใจนั่นก็คือเอ่อ better than never ก็คือช้าๆได้พร้าเล่มงาม แต่ถ้าช้ามากไปก็ไม่ได้สักด้ามนะครับ ข้อคิดในการทำงานก็คือว่าการทำงานของเรานั้นต้องทำงานให้ดีที่สุดอย่างสุดความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นงานยากงานง่ายหรืองานอะไรก็ตาม ต้องทำให้สำเร็จทุกงานครับผม ความประทับใจที่มีต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนั่นก็คือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นองค์การที่ ทำงานเพื่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตาม จะเป็นด้านด้านการศึกษา จะเป็นด้านสาธารณสุข หรือแม้แต่ด้านการพัฒนาด้านอื่นๆทุกๆด้านที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ที่ได้รับผิดชอบในจังหวัดขอนแก่นนี้ ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีประทับใจมากๆ เพราะว่า มีรางวัลต่างๆเป็นที่ยอมรับ ในในระดับประเทศครับผมก็ผมเป็นส่วนหนึ่งขององค์การบริหารจังหวัดขอนแก่นก็มีความประทับใจอย่างมากครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ไว้พ้นผ่านสู่วันเกษียณ ยามสถานะเปลี่ยน ต้องลาโรงเรียนจากไกล เครื่องแบบกากีคือศักดิ์ศรีที่ได้สวมใส่ นับแต่วันนี้ต่อไป จะเก็บเอาไว้บนหิ้งบูชา มองฟ้าใหม่ด้วยใจวันวิว ดุจใบไม้ร่วงปลิว ถึงคิวในการเอ่ยลา ภาพงามความหลัง ยังฝังในซึ้งใจทุกครา อุดมการสร้างสรรค์ฟันฝ่า คู่ควรคำว่าคุณครู เข็มนาฬิกา นำพาให้มาเกษียณ มองภาพนักเรียนซึมเหงาใจเราหดหู่ จะรู้บ้างไหม เธอคือดวงใจของครู ในวันที่ครูไม่อยู่ ให้ศิษย์จงสู้สู่ฝัน วันพ้นผ่านจากงานของครู มอบถนนคนสู้ ให้ครูรุ่นหลังสร้างสรรค์ เป้าหมายอย่าเพี้ยนจงยึดผู้เรียนเป็นคนสำคัญ ฝากหวังบนทางวาดฝัน ในวันที่ทอง เกษียณ เข็มนาฬิกา นำพาให้มาเกษียณ มองภาพนักเรียนซึมเหงาใจเราหดหู่ จะรู้บ้างไหม เธอคือดวงใจของครู ในวันที่ครูไม่อยู่ ให้ศิษย์จงสู้สู่ฝัน วันพ้นผ่านจากงานของครู มอบถนนคนสู้ ให้ครูรุ่นหลังสร้างสรรค์ เป้าหมายอย่าเพี้ยนจงยึดผู้เรียนเป็นคนสำคัญ ฝากหวังบนทางวาดฝัน ในวันที่ต้องเกษียณฝากหวังบนทางวาดฝัน ในวันที่ต้อง อำลา